ทำความรู้จัก กุ๊กกิ๊ก มรกต หวานใจของนักร้องหนุ่ม แบงค์ ปรีติ หรือ แบงค์ แคลช ที่โลกออนไลน์ต่างฮือฮาหลังน้อยคนที่รู้ว่าทั้งคู่ดูใจกันนานกว่า สี่ ปี เป็นข่าวฮือฮาไม่น้อยนักร้องหนุ่ม แบงค์ ปรีติ หรือ แบงค์วงแคลช โพสต์รูปแหวนแต่งงาน ก่อนเปิดใจเป็นเพียงการโปรโมทเพลง เพียงความทรงจำ และยอมรับว่า กุ๊กกิ๊ก มรกต เป็นแฟนตัวจริงที่คบมา สี่ ปีแล้ว และตอนนี้ยังไม่มีแพลนแต่งงานแต่อย่างใด สำหรับ กุ๊กกิ๊ก มรกต นั้นมีชื่อจริงว่า มรกต พูลผล เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยสามสิบ มีภูมิลำเนาเดิมอยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี จบการศึกษาสาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ คณะบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ก่อนจะโลดแล่นในวงการบันเทิงและเป็นนางเอกนั้น เธอเป็นสาวงามจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีคว้าตำแหน่งธิดาแรงงานประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ธิดาบุคลิกภาพ และรางวัลธิดาผิวเนียน ไปครองในช่วงที่อายุเธอเพียง ยี่สิบสี่ ปีเท่านั้น นอกจากนี้สาวกุ๊กกิ๊กยังเคยประกวดมิสไทยแลนด์ยูนิเวิร์ส สองพันสิบ จนเข้าไปถึงรอบ สี่สิบสี่ คนสุดท้ายอีกด้วยนะ สำหรับเส้นทางในวงการบันเทิงสาวกุ๊กกิ๊ก มรกตได้แจ้งเกิดอย่างเป็นทางการกับบทบาทนางเอกในเรื่อง คู่ซี้ผีมือปราบซึ่งประกบคู่กับท็อปสตาร์อย่างติ๊กเจษฎาภรณ์ จนขึ้นแท่นเป็นนางเอกน้องใหม่สุดฮอตของช่องเวิร์กพอยต์ในตอนนั้น ปัจจุบันแม้จะห่างไกลไปจากการแสดง แต่สาวกุ๊กกิ๊กก็ยังคงอัปเดตชีวิตและไลฟ์สไตล์ผ่านช่องทางโซเชียลมีเดียให้แฟนๆ ได้ชมกันอยู่เรื่อยๆ